ในโลกยุคดิจิทัลที่เทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทุกด้านในชีวิตประจำวัน โลกแห่งยานยนต์ก็ไม่หยุดนิ่งเช่นกัน ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่าง GMC ได้เปิดตัวรถตู้แห่งอนาคตที่สร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการยานยนต์ระดับโลก รถตู้คันนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะสำหรับการเดินทางอีกต่อไป แต่กลายเป็นประสบการณ์แห่งอนาคต ที่มาพร้อมความหรูหรานวัตกรรมล้ำสมัยและความปลอดภัยในระดับที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน ตั้งแต่แรกเห็นรถตู้ GMC คันนี้ก็ดึงดูดทุกสายตาด้วยดีไซน์ภายนอกที่ล้ำยุคตัวถังถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่เฉียบคม พื้นผิวเรียบลื่นไร้รอยต่อทำให้เกิดความรู้สึกไหลลื่นในทุกมิติ ตัวรถมีลักษณะเป็นทรงแอโรไดนามิก ลดแรงต้านลมเพิ่มประสิทธิภาพการวิ่งพร้อมแผงโซลาร์เซลล์ฝังในหลังคาเพื่อเก็บพลังงานและช่วยลดภาระการชาร์จไฟ ด้านหน้าถูกประดับด้วยไฟหน้าแบบ matrix LED ที่สามารถปรับลำแสงอัตโนมัติตามสภาพถนนและแสงโดยรอบ เสริมความปลอดภัยและความโดดเด่นในยามค่ำคืนได้อย่างยอดเยี่ยม ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์พิเศษทำให้ตัวรถดูสง่างามและทรงพลัง ระบบการสะเทือนแบบถุงลมสามารถปรับระดับได้ตามลักษณะของถนนและน้ำหนักผู้โดยสาร ไม่เพียงแค่นั้นระบบประตูบานเลื่อนสองฝั่งเป็นแบบไร้เสียง ควบคุมด้วยระบบสัมผัสหรือแม้แต่การสั่งการด้วยเสียงผ่าน AI เสมือนจริงที่ฝังอยู่ในระบบควบคุมหลักของรถ เมื่อเข้าสู่ภายในจะพบกับโลกอีกใบที่เต็มไปด้วยความสบาย ความล้ำและรายละเอียดที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม เช่นหนังแท้คุณภาพสูงจากอิตาลีไม้โอ๊กอบรมควันและแผงเรืองแสงแบบ ambient light ที่สามารถปรับสีตามอารมณ์ได้เบาะนั่งทุกตำแหน่งรองรับระบบปรับอุณหภูมิ นวดผ่อนคลายและมีระบบจดจำท่าทางผู้โดยสารทำให้ทุกการนั่งไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่เป็นการพักผ่อนอย่างแท้จริง คอนโซลหน้ารถเป็นจอดิจิทัลโค้งขนาดใหญ่เชื่อมต่อแบบไร้สายกับสมาร์ทโฟน แสดงแผนที่การแจ้งเตือนหรือข้อมูลสำคัญแบบเรียลไทม์สามารถควบคุมด้วยเสียงหรือการเคลื่อนไหวมือผ่านเทคโนโลยี Gesture Control ระบบเสียงภายในใช้ลำโพงคุณภาพสูงแบบรอบทิศทางจากแบรนด์ชั้นนำระดับโลก ให้ประสบการณ์ฟังเพลงเหมือนอยู่ในห้องคอนเสิร์ตส่วนตัว GMC ยังใส่ใจเรื่องสุขภาพของผู้โดยสารด้วยการติดตั้งระบบฟอกอากาศแบบ Active Ionizer ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 และแบคทีเรียได้ถึง 99.9%พร้อมเทคโนโลยีควบคุมกลิ่นอัจฉริยะและการปล่อยกลิ่นอโรมาบำบัดที่ช่วยลดความเครียดระหว่างเดินทาง ด้านหลังของห้องโดยสารคือพื้นที่จัดเก็บสัมภาระที่เรียกว่า Smart Cargo Zone มีระบบยกหดอัตโนมัติกล้องจับภาพภายในและแขนกลอัจฉริยะที่สามารถเคลื่อนย้ายของได้อัตโนมัติผ่านแอปพลิเคชันมือถือ อีกทั้งยังสามารถสแกนวัตถุตรวจสอบน้ำหนักและแจ้งเตือนหากมีของตกหล่นหรือเกินขนาด ขุมพลังของรถตู้ GMC แห่งอนาคตคันนี้คือมอเตอร์ไฟฟ้าคู่แบบ EcoDrive ที่สามารถส่งแรงบิดได้ทันทีตั้งแต่รอบแรก ให้สมรรถนะการขับขี่ที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง วิ่งได้ไกลสูงสุดถึง 680 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และสามารถชาร์จเร็วแบบ super fast charge ที่เพียง 20 นาทีสามารถวิ่งได้ไกลถึง 300 กิโลเมตร แบตเตอรี่เป็นแบบ Solid State ที่มีอายุการใช้งานยาวนานและปลอดภัยยิ่งขึ้น สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของรถตู้รุ่นนี้คือ ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติระดับ 5 Full Autonomous ซึ่งหมายถึงรถสามารถวิ่งได้เองทุกสถานการณ์โดยไม่ต้องอาศัยมนุษย์ควบคุมเลยแม้แต่น้อย เซ็นเซอร์ LiDAR กล้องรอบคัน เรดาร์ และ AI ประมวลผลแบบเรียลไทม์ช่วยให้รถสามารถจอดหลบหลีกอุปสรรค เคลื่อนไหวในสภาพจราจรที่ซับซ้อนได้อย่างปลอดภัย ผู้โดยสารจึงสามารถนั่งประชุมพักผ่อน หรือแม้แต่ดูหนัง 4K ระหว่างการเดินทางได้อย่างสบายใจ ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีภายในเท่านั้นที่ล้ำหน้า แต่รถตู้ GMC คันนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบ Smart City ของเมืองในอนาคตเช่นการจ่ายค่าทางด่วนอัตโนมัติการตรวจสอบสภาพถนนล่วงหน้าการประเมินจุดจอดรถว่าง และแม้แต่การสื่อสารกับยานพาหนะคันอื่นผ่านระบบ V2V Vehicle to Vehicle เพื่อเลี่ยงอุบัติเหตุหรือการจราจรติดขัด ด้านความปลอดภัยรถรุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติแบบ Predictive AI ที่สามารถคำนวณความเสี่ยงจากการชนล่วงหน้า ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเลี้ยวอัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน และถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงฟีเจอร์ Passenger Health Monitoring ที่ตรวจสอบสัญญาณชีพของผู้โดยสาร หากเกิดเหตุฉุกเฉินเช่นหัวใจวายระบบจะทำการหยุดรถและแจ้งทีมแพทย์ฉุกเฉินทันที รถตู้ GMC แห่งอนาคตไม่ได้เป็นเพียงแค่รถสำหรับขับ แต่คือการผสมผสานของศิลปะเทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์ที่เปลี่ยนยานยนต์ให้กลายเป็น พื้นที่ชีวิตเคลื่อนที่ เหมาะทั้งสำหรับนักธุรกิจครอบครัวที่รักการเดินทาง หรือผู้ประกอบการด้านโลจิสติกส์ที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุด สุดท้ายรถคันนี้ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้วัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้กว่า 80%ไม่มีการปล่อยไอเสียลดเสียงรบกวน และสามารถใช้เป็นแหล่งพลังงานสำรองให้บ้านหรืออุปกรณ์ฉุกเฉินได้ในกรณีไฟดับ ทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไม รถตู้ GMC แห่งอนาคต จึงไม่ใช่แค่ยานยนต์ธรรมดาแต่มันคือ ความฝันที่จับต้องได้ ในโลกแห่งอนาคตที่กำลังเคลื่อนตัวมาหาเราในทุกวินาที